สวัสดีครับ BankLT ครับ ตอนนี้อยู่ในร้านอาหารเช้าครับ อาหารเช้าใกล้ๆกับมัสยิดกลางสงขลา ก็เป็นร้านอาหารอิสลาม เมื่อกี้สั่ง แกงเนื้อข้าวเปล่าไป ซุปเนื้อ นี่ก็เป็นบรรยากาศร้านนะ มี โรตี น้ำชากาแฟ
สั่งโรตีน้ำแกง
ก็เดี๋ยวจะมาลองชิมนะ ชื่อร้านอะไรร้าน ไม่มีชื่อหรอก
ไม่รู้
เดี๋ยวไปดูชื่อร้าน อ๋อนี่ไงชื่อร้าน ร้านม๊ะหนับ น้ำชากาแฟโบราณโรตีน้ำแกงมัตตบะโรตีกล้วยก๋วยเตี๋ยวไก่เนื้อเปื่อย ข้าวยำ ซุป เนื้อเปื่อย อันนี้ ไข่ดาวข้าวยำ
ก็คือเป็นผงมันที่
แถวนี้นี่คือแถวไหนอะ
เกาะหมีครับ
ฮะ
เกาะหมี
เกาะหมี
ครับ
ร้านอยู่ย่านเกาะหมีครับเกาะหมียังอยู่ในหาดใหญ่ใช่ไหม เกาะหมีหาดใหญ่สงขลา
เอาโรตีน้ำแกง สองจานแล้วกัน
เดี๋ยวมารอกินกันครับว่าอร่อยไหม นี่ ชาร้อนครับมาแล้ว ชาเย็นหนึ่งแก้ว
ลองกินดูเดี๋ยวโรตีน้ำแกงใช่ไหม
หอมหอม หอมชามาก นี่ชา จะมาเป็น layer นะครับ
วัด layer คืออะไร
นี่ข้างบนเป็นชาข้างล่างเป็นนมข้นเวลากินบางคนไม่ชอบหวานใช่ไหมฮะก็คนนิดเดียว คนให้นมข้นหวานมันละลายขึ้นมานิดเดียวแล้วก็ซด เฉพาะที่เราต้องการจะกิน เนี่ยเราไม่ต้องคนหมดนี่ผมไม่คนหมดนะ คนนิดเดียว ร้อนร้อนร้อน ชื่นใจชื่นใจกินตอนเช้าๆนะครับ กินแล้วก็มันรู้สึกร่างกายตื่นขึ้น เยี่ยมครับ ข้าวเปล่ามาแล้วครับร้อนๆควันขึ้น
มุสลิมไข่ดาว ไม่แน่อยู่
มีโรตีได้ไหม
ครับโรตีน้ำแกง
สองจาน
ครับ กินดู
ตอนนี้โรตีมาแล้วครับโรตีน้ำแกง ตอนนี้อาหารมาครบแล้วครับตรงนี้เป็นซุปเนื้อแล้วก็มีโรตีแกงโรตีน้ำแกงเดี๋ยวลองชิมให้ดูว่าที่นี่จะอร่อยแค่ไหนนะฮะ นี่ ตอนนี้เป็นน้ำแกงครับจิ้มลงไปเลย นี่ น้ำแกงนะ น่ากินมาก
เอานี้ไหมพี่
อร่อยครับ
ไม่ผมว่าจะตักใส่จานแล้วจะได้สองจานไงจะได้
แกงเหมือนน้ำแกงเหมือนรสชาติแกงมัสมั่นคล้ายๆกัน
เอาละครับเดี๋ยว จะลงแล้ว
อร่อยครับ แล้วก็ด้านหน้าผมเป็น ซุปเนื้อครับซุปเนื้อ
ไม่รู้ตอนจางบอก
นี่ซุปเนื้อ อันนี้ของทัดใช่ไหม
เราสั่งสองนะตรงกลาง
นี่ซุปเนื้อก็กินมื้อเช้าวันนี้ครับซุปเนื้อกับข้าวเปล่า อร่อยครับ อร่อยครับอร่อย
จานให้มาสามแผ่น ปกติผมสั่งจานนึงก็ให้มาแผ่นหนึ่ง
รสชาติน้ำจะออกคล้ายๆต้มยำครับ ต้มยำแต่ว่าจะมี หอมเจียวด้วย แล้วก็กลิ่นของพริกสดนะพริกสดนี่คือเขาทุบมาแบบเป็นลูกอ่ะเป็นพริกเป็นยังเป็นลูกอยู่เลย ซุปร้อนๆครับเช้าๆครับ โรตีน้ำแกงโรตีน้ำแกงครับ
เอาเลยเอาเลยเอาเลย กินเลยลองกินอร่อย หมดไม่ต้องกลัวเดี๋ยวพี่ไปขอเพิ่มให้ แกงหมดไม่ต้องกลัวเดี๋ยวพี่ไปขอเพิ่ม
เดี๋ยวลองกินกับข้าวนะครับ มีไข่ดาวด้วย
ปล่อยได้ กิน เขาบอกว่า แม็กกี้นี่คือ ซีอิ๊ว ใส่ชูรสใช่ไหม
อืม ไม่รู้เลยพี่ ผมไม่ค่อยชอบกินแม็กกี้เท่าไหร่
แม็กกี้อะไรก็อร่อย มันไปกระตุ้น
ร้านนี้คนเยอะมากเลย
ไปกระตุ้น
อร่อย
ไอ้
ของเขาดี
ประสาท
โอเคเดี๋ยวขออนุญาตกินให้อร่อยก่อนนะครับแค่นี้นะฮะไว้แค่นี้ ท่องเที่ยวถ่ายภาพกับ BankLT ครับแล้วก็กินด้วยบางครั้ง